สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มาค่ะ หมูแดดเดียวทอด แกงหน่อไม้แซ่บๆ นำยายน้อย กินข้าวเที่ยงเด้อจ้ะ กินข้าวเที่ยงกันละบ่ มาเด้อค่ะ มาตามสภาพเด้อ มื้อนี้หน้าตาบ่ได้แต่ง หิวข้าวแฮง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด นี่ค่ะ แซ่บๆ นำยายน้อยเลย มา นี่ค่ะ มีปลาจ่อมพร้อมค่ะ ปลาจ่อม ข้าวเหนียวนึ่งเองเลยค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวเองฮ้อนๆ เลย มา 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 หิวข้าว ขอกินน้ำคั่นรายการก่อนเด้อ แซ่บโพดโพ หมากโมหมากโตนเด้อ พู้นน่ะ เห็ดบด เห็ดก็ค่อนข้างแก่ ปลาจ่อม กินหยังก็สู้แกงหน่อไม้บ่ได้ดอก ถ้ามีแกงหน่อไม้แล้วพวกนี้ทำบ่ได้กิน ใส่ผักหลายๆ ผักคะ <coughs> ผักขะแยง ผักอีตู่สามอย่าง หน้าสด บ่ได้แต่งมื้อนี้ค่ะ <coughs> มื้อนี้บ่เอาสวยแล้ว มื้อนี้หั้นเอาแซ่บอย่างเดียวพอ แซ่บค่ะ เอาเด้อ แซ่บๆ นำกัน แกงหน่อไม้คือกัน ตำบักหุ่งคือกัน ถ้าสมมุติว่าน้อยคน ยายน้อยจะบ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดกะพอดี แบบว่าเฮามีเท่าใดคน เฮากะเฮ็ดกะพอดีใส่ อย่าไปเฮ็ดหลาย ถ้าเฮ็ดหลายเหลือลวงแล้วก็บ่แซ่บ บ่ผิดหวังนะ แซ่บ แซ่บแฮง ให้เป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดนี่ก็สุดยอดแล้ว บวบแซ่บ บวบหวานหวาน หวานบวบ หวานมะเขือพวง มันเป็นหวานธรรมชาติ หวานผลไม้ธรรมชาติแซ่บ หวานหอม น้ำยานางยายน้อยซื้อใบมันมา ยายน้อยก็มาปั่น ปั่นเสร็จก็ใส่ตู้ไว้ เวลาเฮาอยากแกงเฮาก็แกง ตู้ยายน้อยมันบ่เสีย มันเป็นตู้สองชั้นเย็นจัด ไว้โดนปานใดก็บ่มีปัญหา ข้าวก็ฮ้อน ข้าวก็หาจะนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วก็แกงหน่อไม้ ชื่นใจ เป๊ปซี่เย็นๆ <coughs> ป้าจ้อมเพิ่นก็มาแต่บ้านนอก แซ่บ เพิ่นเอามาตั้งแต่ปีใหม่อะ เพิ่นมาบ้านปีใหม่เพิ่นเลยเอามา คนอีสานเฮาพู้นแหละ ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง FC เบิดสุคู่สุคน พี่น้อง FC เบิดสุคู่สุคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อย เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไป พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินข้าวแซ่บๆ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแซ่บๆ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงก็มาเด้อ กินพร้อมกัน ตักข้าวมากินพร้อมยายน้อยเลยจ้ะ อ่อมเห็ดบด เบิ่งคลิปสาวผู้ไทย เบิ่งคลิปสาวผู้ไทยเพิ่นไปเก็บเห็ดบดแต่สะออนเพิ่น โอ้ย อยากกินซุปเด้ ซุปเห็ดกระด้างเนาะ ซุปเห็ดกระด้างแซ่บๆ ใส่หน่อหวายจักหน่อย ขมๆ นิดๆ โอ้โห สุดยอดเลย อยู่บ้านยายน้อย อยู่บ้านยายน้อยกับหน้านี่ก็พอได้กินอยู่ บอกแล้วนี่ว่ากินแกงหน่อไม้แล้วมันบ่ได้กินนี่ของพวกนี้ฮะ หมูแดด อุ้ย เฮ็ดเอง อย่ายายน้อยเฮ็ดเอง นี่ค่ะ แซ่บเผ็ด เห็ดค่อนข้างแก่ เห็ดค่อนข้างเหนียว สุกพอดี แต่ก็กินได้อยู่ คลิปนี้ก็สิพอแค่นี้เด้อจ้ะ น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน จั่งใดก็ยายน้อยขอขอบคุณเด้อ เอฟซีเบิดสุผู้สุคน พี่น้องป้องปาย อิ่มแล้วจ้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า กินข้าวแล้วก็เลย ขอโทษขออภัย คนแก่ก็จั่งซี้แหละเนาะ บ่มีหยังดีอะ <laughs> บ๊ายบาย